สวัสดีครับผมมาพบกับหน่อยพากินอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้เข้าครัวได้โชว์ฝีมือเองครับผมมื้อนี้ตาหน่อยได้ไก่บ้านมาเครื่องโตครับผมนะ มาเบิ่งว่าตาหน่อยสิเฮ็ดหยังสู่กินครับผม พระเอกของเราก็คือตะไคร้เด้อพี่น้องแล้วก็พริก พริกแห้งกับพริกจินดาครับผมใบบักกรูด กระเทียม เม็ดพริกไทยครับผมเดี๋ยวสิตำเครื่องแกงแล้วก็กะปิ นะ เบิ่งกันว่าตาหน่อยสิได้เมนูไหน ไก่ผัดตะไคร้ครับผม ไก่ผัดตะไคร้พี่น้องอ่ะมาเบิ่ง เผ็ดซี้ดจ๊าดแน่อ่ะ ไปตำเครื่องนำกันครับผมตำพริกแกงเนาะ อ่ะเริ่มต้นกันเลยครับผม ใส่บักพริก ตะไคร้ตะไคร้ประมาณ สามสี่ หัวนี่แหละพี่น้อง อืมก็แล้วแต่จำนวน เนื้อไก่เฮาเนาะ แล้วก็กระเทียม จะปิดน้ำคราวเดียว กระเทียมพริกไทย เพิ่มความเผ็ดร้อนครับผมพริกไทย ประมาณหยุมนึง เดี๋ยวกะปิเฮาตำแหลกเขาจังใส่ครับผมอ่ะโขลกให้มันเข้ากันครับผม อ่ะเดี๋ยวมึงจังมึงครับ ตำให้มันหอมๆให้มันเข้ากันครับผม หอม เม็ดพริกไทยหอมตะไคร้หอม พริก หอมใบมะกรูด เข้าเครื่องเลยพี่น้อง อ่ะ ตำแหลกแล้ว เราก็มาใส่ กะปิ กะปิประมาณนิดนึง เราสิเอาความหอมของกะปิพร้อมพี่น้อง ใส่กะปิ โขลกให้มันเข้ากันมัน หอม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  อ่ะเดี๋ยว จะมึง ข้างหม้อไฟครับตำให้มันเข้ากันแค่นี้แหละ หอมค่ะ หอมคักหอมเนี่ย นะ เรียบร้อย เรียบร้อยได้แล้วได้แล้ว อืม นี่ อ่ะเดี๋ยวไปพัดกันครับผม เดี๋ยวไป คั่วตะไคร้ กันครับผม มาผัดมาผัดพี่น้อง อื้อหือ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยไปผัดเลย ผัดให้เครื่องมันเข้ากับเนื้อไก่พี่น้องมันจะหอม น้ำล้างโคกครับผม ใส่น้ำหลายจังหน่อยพี่น้องเวลาเขาลาดเขามันยัง ไก่คั่วตะไคร้เด้อพี่น้องบ่ได้คั่วแบบแห้ง ปรุงรสพี่น้อง รสดี รสดี น้ำตาลนิดนึงครับผม น้ำมันหอย ปรุงรสตามใจชอบด้วยพี่น้อง น้ำมันหอยจะยอดนึง ซอสปรุงรสน้ำสีสัน ซีอิ๊วดำนิดนึงเพื่อสีสันครับผม ตุ๋นไว้ให้เนื้อไก่เปื่อยๆมัน ให้น้ำมันลด อือหือสุดยอด น้ำปลานิดนึง Very good แล้วพี่น้องซ้ำเนี่ย อืม พอดีเลย เผ็ดร้อน หอม อ่ะเดี๋ยวจะมาเมืองครับผมตุนไว้ ให้น้ำมัน ลดลงให้มันเปื่อยกว่านี้จักหน่อยครับเนาะพี่น้อง หอมหอมตะไคร้หอม พริกไทย สุดยอดเลย ฉีกใบมะกรูดทาพี่น้อง มาพี่น้อง เอาน้ำซ้ำนีพ่อครับผม พ่อได้ราดเขาไหม เขากินกับข้าวเจ้าหรือกินกับข้าวเหนียวพ่อได้จำไหมพี่น้องตัวหน่อยมักน้ำเด้อถ้าผู้ใด ว่ามักน้ำก็เอาแห้งก็นี่ก็ได้อืม เนื้อไก่กับเปื่อยเลยล่ะอือหือตัวหน่อยซิมเมืองเผ็ดร้อนครับผม โรยใบมะกรูดลงไปครับผมใบมะกรูดเขาฉีกแบ่งครึ่ง โอ้ สุดยอดสุดยอด อืม นี่ เป็นไงสีสันเลยหน้าตา มีน้ำอุจุไว้จำพี่น้อง อือหือ เป็นไงเป็นไง ต้องซิมต้องซิม สุดยอดบ่ครับ ความแซ่บนี่หายห่วงปิดแก๊ส อือหือ สุดยอดพี่น้อง นี่ล่ะของแซ่บ กินกับข้าวแซ่บๆกินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวสวยก็ได้ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งตามเด้อพี่น้องเด้อ รับรองว่าแซ่บแน่ อือหือ พอดีเราปิดไฟก็พอดีได้จ้ำ เข้มข้นเลย อื้อหือไก่บ้านเด้อพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆพอดีคำครับผม อ่ะลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับผมขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะพี่น้องเนาะ แต่ไหนก็ไปก่อนกล่าวคำสวัสดีครับ